ร้านสวีทสลิปซาลอนของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่สนามบินน้ำในตลาดต้นสัก ให้บริการแก่คุณสุภาพสตรีนะครับ ในเรื่องของการทำทรีทเมนต์สระไดร์ดัดดิจิตอล สปานาโน ทำสปาเพิร์ม ยืด และก็ทำสีผมรวมถึงสระไดร์นะครับ เรามีบริการนวดหน้าเสริมให้กับคุณสุภาพสตรีด้วย ในร้านของเรามีเครื่องดัดดิจิตอลไว้บริการคุณลูกค้าด้วยนะครับ รวมถึงเครื่องอบไอน้ำ เครื่องอินฟราเรดและเครื่องพ่นสปานาโน ตอนนี้เราเน้นในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิกนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่น แต่สินค้าในท้องตลาดทั่วไปเราก็มีบริการให้กับคุณลูกค้าเหมือนกัน โดยทีมช่างของเรามีประสบการณ์มากกว่า 7 ปี ในงานที่จะคอยบริการคุณลูกค้าทั้งในเรื่องการสระไดร์การสระซอย รวมถึงการทำสี และการยืดดัดต่างๆ ขอเชิญคุณลูกค้านะครับ เข้ามาใช้บริการร้านสวีทสลิปซาลอนของเราแห่งนี้นะครับ ร้านของเราเน้นการบริการที่จะให้บริการคุณลูกค้าดุจเจ้าหญิง ตั้งแต่เข้ามาจนถึงออกไป เชิญมาใช้บริการดูนะครับ